เป็นผัวยุคใหม่พวกเราต้องไม่กลัวเมีย ถ้าเกิดมันอาอารมณ์เสีย ก็บอกกับเมียไปว่ารำคาญ ไม่เอาอีกแล้ว กวาดบ้านซักผ้าหรือว่าล้างจาน กูทนมึงมาตั้งนาน มันถึงเวลาที่พูดความจริง เวลาพักผ่อนบางตอนก็อยากไปแห้งเอา อยากไปนั่งโอ้ยกินเหล้าไปนั่งเมากับไอ้เพื่อนเกลอ ไปถึงสักพัก เมียโทรบอกว่ากลับได้แล้วนะเธอ สุดท้าย เมียต้องรอเกอผมไม่ฟังเธอ ผมอยู่ยันเช้า ถ้าทนไม่ไหวก็เลิกกันไปเลยสิทีรัก แต่ก่อนผมรับเดี๋ยวนี้ผมรุก และทุ่มสุดตัว ถ้าสิ่งสุดท้ายเมียบอกยืนยันจะเลิกกันชัวร์เอาเลยไม่ต้องไปกลัว เพราะว่าเราคือผัวยุคใหม่ ถ้าทนไม่ไหวก็เลิกกันไปเลยเด้อที่รัก แต่ก่อนผมรับเดี๋ยวนี้ผมรุก และทุ่มสุดตัว ถ้าสิ่งสุดท้ายเมียบอกยืนยันจะเลิกกันชัวร์เอาเลยไม่ต้องไปกลัว เพราะว่าเราคือผัวยุคใหม่
เถอะเตรียมถุงเถอะ เออ น้ำไม่ต้องเตรียมมาเตรียมถุงดีกว่า
ห้าวินาทีแต่ว่า
โอ้โหเขาลดให้อ่ะ
แต่ว่าตามคนนับตามคนนับตามคนนับ
อ่ะ ใครนับนับไปเลยนะ
ตามคนนับนะ เริ่มจาก 0.1 นะ
เอานะหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าเอ๊ะไอ้ยเสียงเปลี่ยนว่ะ
กูโดนขนาดไหนกูยังไม่เมาเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูโดนขนาดไหนกูยังไม่เมาเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูโดนขนาดไหนกูยังไม่เมาเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ เออ
ไม่ไม่ไอการฟัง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 
เดี๋ยว มึงกรอกปากกูนะเมื่อกี้
ไม่ฟังฟัง
มึงดูกู
ไม่ฟังเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน เมื่อกี้ไม่ได้ record เมื่อกี้ไม่ได้คอร์ดเอาใหม่อีกรอบอีกรอบ
ไม่เมื่อกี้เป็นการให้ดูเฉยๆว่าถ้าเกิดคนไม่มีเอามาจะเป็นยังไง
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราเอาจริงแล้วเอาจริงเอาจริงเอาจริง
เอาเอาสำหรับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เอาให้ดูเฉยๆเอาเมื่อกี้ให้ดู เดี๋ยวเอาจริงแล้วเราเอาจริง
เมื่อกี้ลีมันซ้อม
อ่าเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมเอาลิ้นใหม่เอาลิ้นคนใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงปะ
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงเมื่อเมื่อกี้ซ้อมอันนี้ของจริง
เมื่อกี้ซ้อมซ้อมซ้อม
อันนี้ของจริง
โอ้เบ๊กกูขอ
เป็นคนน่าจะเป็นกราฟ
ไม่ให้กูไม่ให้กูไม่ให้กูไม่ให้
มีคนไม่ให้
เฮ้ยไอ้เจ้าก็ไม่ให้
มีคนไม่ให้
เอากูไปก่อนแล้วก้อยลบเร็วไปเร็วโอ๊ย
ถ้าพี่ขอผมไม่ให้
อ่า
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
โอ้มึงกูขอจริง
อ่านั่งพักนั่งพักนั่งพัก
อ่ะนั่งครับไปนั่งครับ
ไปนะคะ เออ
ไปนั่งโซฟาแสนห้าไป
เมื่อกี้เลือกใครใครต่อใครต่อ.